สวัสดีครับก็ผมแบงค์กับเกม caster ผมเล่น cast เกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะวันนี้ผมก็จะเปิดกาชาใหม่อีกเช่นเคยผมนะก็คือกาชา Wrath of the Dragon Rising Dragon Carnival มันคือกาชา LR นั่นเองครับผมนะซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่มาคือ Tapion แล้วก็พวกตัวละครที่อยู่ใน movie ฮิลลาดิการผมจำชื่อตัวใหญ่ไม่ได้อะที่มันตอนสุดท้ายโงกุลร่าง3ฆ่าได้อะไรแบบนี้ผมจำได้อยู่ถามว่าเคยดู movie นี้ไหมไม่เคยดูผมนะผมเคยดูแต่ไฮไลท์ใน YouTube เป็น movie ที่ผมไม่เคยดูผมเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไงว่ามันมีอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นนะแต่มันก็จะมีพวกตัวละครจากใน movie นั้นมาครับผมนะ แล้วนี่ก็คือกาชา LR ข้อดีของมันก็แน่นอนผมนะมีโอกาสได้ LR แล้วก็การมาของกาชานี้มาพร้อมกับ LR ตัวใหม่ LR โงกุนไซย่า3จากใน movie เรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะผมนะคือใน movie มาหมดเลยรวมทั้ง LR ไซย่า3ตัว LR ตัวใหม่ที่เข้ามาในภาคอังกฤษครับผมนะผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปผมนะข้อดีของกาชา LR ก็คือมันมีโอกาสได้ LR ข้อเสียของกาชา LR ก็คือโอกาสได้แม่งน้อยมาก <laughs> นั่นแหละครับผมนะแล้วก็รู้กัน แต่ว่ามันก็จะเพิ่ม rate drop อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ทุกครั้งที่เปิดแบบ multi จะได้การ์ดปู่คูณ2 2ใบด้วยนะทุกครั้งที่เปิด multi ได้การ์ดปู่2ใบ ก็ดีนะอย่างน้อยไม่ได้ LR ก็เอาการ์ดปู่เล่น <laughs> นะครับผมโอเคไปดูดีกว่าว่าตัวละครหลักๆที่มาพร้อมกาชานี้มีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลยตัวนี้ผมค่อนข้างสนใจนะ Tapion ฮิลูดิกาเนี่ยตัวนี้จะมีความสามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างใหญ่ได้ คือผมไม่เคยดู movie ไงอ๋อแปลว่าไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนร่างเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน แต่ว่าความสามารถผู้นำมันน่าสนใจมากนะมันเป็นผู้นำประเภท Giant Form หรือพวกที่เปลี่ยนร่างเป็นร่างใหญ่ได้คีบวก2 HP Attack บวก 120% แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวน turn ที่จะเป็นร่างยักษ์ได้อีกบวก1เหรอ ก็คือบางตัวอยู่ได้2 turn กันเป็น3อยู่ได้3กันเป็น4 turn อะไรเงี้ยเหรอว้าเป็นตัวละครผู้นำสายลิงยักษ์อะไรผมจะเรียกว่าลิงยักษ์ก็แล้วกันเพราะตัวส่วนใหญ่ในประเภทนี้มันก็แปลร่างเป็นลิงยักษ์กันพวกโงกุลหรือว่าชาวไซย่าอะไรที่เปลี่ยนร่างเป็นลิงยักษ์ได้น่ามาทำเป็นทีมไก่นี้ผมน่าจะทำทีมลิงยักษ์กันเว้ยน่าสนใจมากผมอยากจะได้นะเอามาทำเป็นทีมลิงยักษ์น่าจะน่าสนุก <laughs> น่าลองทำดูผมก็มีตัวละครลิงยักษ์เยอะอยู่เปิดกาชาได้เยอะอยู่น่าสนใจ skill ติดตัวมันก็คือลด damage ลง 40% แบบดื้อๆเลยเป็นตัวที่ถึกครับผมนะตัวแทงที่ดีแล้วก็ Attack บวก 120% Defense บวก 30% เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% แล้วก็ทำลาย Phantom Margin Seal เมื่อ HP 50% ไอทำลาย Phantom Margin น่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างของมันนั่นแหละ ก็คือมันทั้งถึกแล้วก็เมื่อ HP ลบ 50% มันก็จะตีแรงขึ้น 120% เพราะว่าตัวนี้มันเก่งใช้ได้นะ พอเราดูความสามารถแล้วไม่ธรรมดานี่หว่า ถ้าไม่ตายก็ Immense Damage แล้วก็ลบ Attack เป็นตัวแท้งที่ดีและก็ damage ก็มี เป็นตัวครบเครื่องนะ ผู้นำประเภทร่างยักษ์ผมอยากจะได้ไอ้ตัวเนี้ยใช้ได้เว้ย <laughs> มา ตัวต่อไป Tapion ร่างธรรมดาที่ไม่เปลี่ยนนะผมนะ ไม่รู้มันชื่อ Tapion หรือ Tapion ผมเรียก Tapion ก็แล้วกัน มันอ่านได้2อย่าง <laughs> ตัวนี้ก็มี skill leader เป็นผู้นำสายสีเขียว God Lead สีเขียวธรรมดา แล้วก็ skill ติดตัวคือ Attack and Defense บวก 70% at start of turn แล้วก็ Rare Chance to Critical Hit อ๋อมีโอกาสออก Critical Hit บ่อยตัวนี้ผมนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยน Strength Key กลายเป็น Rainbow ได้ ไอตัวนี้ผมได้ยินมาว่าเป็นตัวที่น่าใส่ในทีมโงกุลแองเจิลสีเขียว ทีมตัวดีสีเขียวตัวนี้ควรจะมี เพราะด้วยความสามารถเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงของมันให้กลายเป็นสีรุ้งโงกุลแองเจิลผู้นำตัวดีสีเขียวจะได้ท่าไม้ตายแรงขึ้นนะผมนะ เพราะตัวนี้เปลี่ยนให้เป็นสีรุ้งให้ มันเป็น combo ที่ดีกับโงกุลสีเขียวนีโอกอลิตัวดี ดังนั้นตัวนี้น่าจับใส่ทีมตัวดีสีเขียวมาก ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะถ้าไม่ตายก็ Supreme Damage แล้วก็ลบ Attack อันนี้ผมพูดมานี่ยังไม่ได้เอาไปเปลี่ยนร่างนะถ้าเกิดเปลี่ยนร่างมันก็จะยิ่งดีขึ้น แต่ความสามารถโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ คือมีโอกาสติด cri สูง โจมตีก็แรง แท้งก็ได้นะ เพราะมันเพิ่ม defense ตัวนี้ครบเครื่องอ่ะน่าเอาใส่ทีมสีเขียวอยู่ นอกนั้นก็ กระจิบกระจ้อยให้ผมนะ อย่าไปสนใจ <laughs> นะ ก็ และก็ตัวใหม่ที่มันเข้ามานี่อันหนึ่ง อันนี้เป็นตัวที่มีการ์ดดีนะ แต่ว่าเป็นระดับ SR ชื่อมิโนเทียใช่ไหม น่าจะเป็นตัวใน movie แหละ ตัวนี้เป็นมีความสามารถ defense ที่ดีใช้ได้ และตัวนี้อ่ะ อันนี้เพิ่มพลังให้ตัวร้ายคีบวก2 attack เป็นตัว support ตัวร้ายอ่ะ น่าสนใจนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มี Goku black ROSE หรืออะไรก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว support ตัวร้ายได้ โอเค นอกจาก 2 ตัวแรกแล้วเราก็หวังแต่ LR ผมนะเท่าที่ผมลองดู วันนี้ผมจะเปิดแค่ 150 Dragon Stone นะ เพราะว่า มันมีแจ้งมาแล้วไงว่ากาชาต่อไปที่จะมาคือกาชาบาด็อกซูเปอร์ไซยา3ผู้นำประเภทไซยา3ที่ผมอยากจะได้มาก เดี๋ยวผมค่อยไปทุ่มที่กาชานั้นทีเดียว กาชานั้นมันแจ้งว่าจะมาวันที่ 3 มิถุนา ดังนั้นกาชานี้ขอบอกก่อน อย่าไปเน้นมาก กาชา LR อย่าไปหวังมาก <laughs> นะครับผมโอเคมา เปิด multi 3รอบพอ แต่ว่า ประเภทร่างยักษ์นี่ผมก็อยากจะทำนะ คือถ้าไม่หวัง LR นะเอา Tapion ร่างยักษ์นั่นก็ได้นะ สีเขียว Tapion ก็ดีนะมันมีตัวดีอยู่ นอกจาก LR แล้วไอ้2ตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็ดีเหมือนกัน กระจกแตกด้วยผมนะ แต่ว่ามันเพิ่ม rate SR ถึงกระจกแตกก็ใช่ว่าจะได้ตัวดีนั่นไง เอามาทำถุย <laughs> โอ้ โอ้ เอ้ยเจ๋งอ่ะโอเคผมว่าผมไม่ขาดทุนแล้วมารอบนี้ ได้ผู้นำประเภทร่างยักษ์มาผมนะผมทำทีมลิงยักษ์ได้และน่าสนใจผมนะเดี๋ยวผมค่อยโชว์ให้ทุกท่านดูในโอกาสต่อไปแต่ว่าได้ตัวมาทำทีมลิงยักษ์แล้วเว้ย <laughs> น่าสนุกอ่ะคือทีมมันอาจจะไม่เก่งเท่าพวกทีมโอเมก้าเชนลอนหรือว่าทีมหนักๆทีมโงกุลเอาใต้สติงอะไรแต่ว่ามันก็ ทำทีมสนุกๆได้ผมว่าเฮ้ ดังนั้นก็น่าสนใจผมได้มาแล้วด้วยและความสามารถมันก็โอเคนะเอามาใส่ตัวดีสีฟ้าน่าจะได้อยู่ มันตัวดีหรือตัวร้ายวะผมก็ไม่แน่ใจเห็นร่างแปลงไม่น่าจะตัวร้ายโอ้ แล้วได้ลิงยักษ์มาเพิ่มผมนะ โอเคใช้ได้โอ้ซินเชนลอนเฮ้ยโหผมได้ SR กี่ตัวเนี่ย ไม่เกลือเลยเนี่ยถึงไม่ได้ LR แต่ผมก็ไม่เกลือเลยนะ SR 4 ตัวว้ากาชานี้ใช้ได้ไว้ทัน ก็ถือว่าแก้ตัวจากกาชาจีเลนที่ไม่ได้หาอะไรเลยกัน <laughs> แม่งเอ้ย แต่อยากได้ LR โงกุลไสยศาสตร์เหมือนกันนะแต่คงไม่สู้ผมนะ ตอนที่ LR ถ้าจะสู้เอา LR เนี่ยไม่คุ้มหรอกบอกเลย <laughs> ไปรอเอาพวก Neo God ดีกว่า อือฮึ งั้น โอ้ตัวนี้ตัวใหม่ ก็ว่าไปรอบที่แล้วผมก็ได้ตัวใหม่เหมือนกันนะ ที่เป็น support ตัวร้ายแต่ผมมีพวก Goku black แล้วคงไม่ได้ใช้ ถ้าใครที่ไม่มีก็เอาไปใช้ตัวนั้นได้ผมโอ้ ตัวนี้เจอบ่อยมากเจอหน้าบ่อยมาก Android 18 มาอีกแล้วนี่ โอ้มาทำไมบ่อยๆวะคุณเธอฮะ <laughs> มาทำไมไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งโอ้ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปอัปเกรดหรืออะไรได้ โอเคผมนะหมายเลข18สีม่วงเนี่ย โอกาส drop มึงดีนะไงทำไมมึงโผล่มาบ่อยจังวะ <laughs> God damn it แต่ผมโอเคอยู่นะผมมาเปิดมันตี3ทีผมได้ไอตัวนั้นมา ผมมีอะไรให้ทำแล้วไง <laughs> ไปจัดทีมลิงยักษ์แม่ง กระจกแตก นี่ก็อยากจะได้ LR นะมันจะไม่มีโชคบ้างเลยหรือวะ <laughs> เซ็งเป็ด แต่ผมก็คงไม่หวังอะไรมากผมได้โอ้ตัวนี้ดีตัวนี้ดี ผมมีแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวไปปลดล็อก ต้องปลดล็อกป่ะมันก็เป็นแค่ตัว support ธรรมดาเอ้ยช่างเถอะ <laughs> แค่นี้กระจกแตกเพื่อตัวนั้นนะ เอ้ยตัวนี้ด้วยโอเคแล้วไงอะ <laughs> เห็นไหมท่านกาชา LR rate drop ก็ดีแต่ได้ตัวฮาอะไรมาก็ไม่รู้ผมนึกว่านี่ LR โบแจ็คเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ LR ถุยถุยเอ้ยมันมี LR ตัวนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ แต่นี่ไม่ใช่นี่กาก <laughs> โอเคครับผมนะ ใช้ได้อยู่นะ กาชาเพิ่ม rate drop SSR คือได้ SR แน่ๆ แต่ว่า คือระดับผมแล้วอะบาง SSR ผมก็ไม่ต้องการแล้วอะ <laughs> คือท่านที่เล่นใหม่ก็อยากจะได้ SR ทุกตัวใช่ไหมแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันบางตัวกูไม่ต้องเอามาแล้วอะ <laughs> เอามาทำไมวะแม่งเอ้ย ก็แล้วแต่ทุกท่านก็แล้วกัน แต่ว่าผมว่า rate drop ค่อนข้างจะดีอยู่ แล้วก็มีตัวน่าสนใจอยู่ มี LR ตัวใหม่ด้วย ใครอยากจะลุ้นก็มาลองกาชานี้ได้ผมนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะ ถ้าใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะ มันมีอีเวนต์ใหม่ที่มาพร้อมกับกาชานี้ด้วย ผมอาจจะไปลองเล่นดู โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน Goodbye and good night.